เออสมมติเฮ้ยเนาะกันตรึม ขอจันทรามานะครับ ประปวนโรคประสาทเออ
ស្រណកខ្លួនលួននមបានប្រពន្ធរូបសាទស្រណកខ្លួនលួននមបានប្រពន្ធរូបសាទរូបឈូនទៀនឆ្លាតសង្វាតរួរឿងនឹងប្តីអើយនាងក្រពីព្រឹមានតែរឿងអានយាយនាងក្រពីព្រឹមានតែរឿងអានយាយមិនញយនាងស្រីชอบជីប្តីកណាលភងអើយយួរទេចិត្តឯងនំចេបេងចិត្តចេប្តីផងយួរទេចិត្តឯងនំចេបេងចិត្តចេប្តីផងជីប្តីកណាលភងនាងធ្វើឲ្យបងអ៊ីលគីអើយអេឃើញប្រាសាទលើងខ្លាំងនឹមទៅរួមមកត់ខ្វៃចង់ប្រាសាទលើងខ្លាំងនឹមទៅរួមមកត់ខ្វៃចោះមកថាយន្តដាក់ឈាមខោเจ้าบ้านเนียงចង់ទេជីអើយជីដេញបងតង់ថ្ងៃនៅច្រមៃជីដេញបងតង់យប់ជីដេញតង់ថ្ងៃនៅច្រមៃជីដេញបងតង់យប់ជីចិនបងចគូតឡាប់សូមជប់យួរប្រពន្ធរូបសាទអើយអេមកឃើញប្រាសាទលើងខ្លាំងនឹមទៅរួមមកមាត់ខ្វៃចង់ប្រាសាទលើងខ្លាំងនឹមទៅរួមមកមាត់ខ្វៃចោះមកថាយន្តដាក់ឈាមខោเจ้าบ้านនាងចង់ទេជីអើយជីដេញមកតង់ថ្ងៃច្រមៃជីដេញមកតង់យប់ជីដេញតង់ថ្ងៃនៅច្រមៃជីដេញមកតង់យប់ជីចិនបងឆ្កួតឡាប់សូមជប់យួរប្រពន្ធរូបប្រាសាទអើ
เชอะเชอะ สรุปนะแม่เวีย นั่งปูเสือรอได้เลยนะครับ ช่วงนี้เราก็จะฟังเพลงเพราะๆเพลงหวานๆกันซะก่อนนะครับ ไว้ดึกๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศความสนุกกันนะฮะ วันนี้ ไอ เอส ภาพยนตร์จัดเต็มครับแสงสีเสียงชุดใหญ่ฮะ
แต่อายนั้นก็ทำ
หลังจากที่ไม่ได้มาโคกลาวนี่โอ้หลายปีนะตั้งแต่โควิดมานี้ไม่ได้มาเลยฮะ
กับเรื่องราวที่คุณเคย
วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปยังคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ
เมื่อลงเออ
นะก็เป็นงานด่วนจริงๆฮะติดต่อกันเมื่อวานนี้เองนะฮะ ก็จังหวะว่างพอดีนะครับ
บ่มีเงินทองของมันเป็นแสน
ก็จัดได้นะครับนะมีงบมากงบน้อยชุดใหญ่ชุดเล็ก
โต
เราก็จัดได้ตามงบประมาณเจ้าภาพนะครับ
รู้รา ก็บ่สำคัญเท่า
เราก็มีราคาเริ่มต้นนะฮะ
หัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยาน
มีการมีงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี
แค่ผูกแขน
นะติดต่อ ไอ เอส ภาพยนตร์มาสมโภชงานได้นะครับ
เจ้ากับอายสอ
ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์
แต่งคนจน
ติดตามได้ที่เพจ ไอ เอส ภาพยนตร์นะฮะ หรือว่าจะดูคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปน
ขอบพระคุณสำหรับเพลงที่ขอมานะครับนะ บางจดหมายบางฉบับก็มีรางวัลติดมือมาด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะ เราก็ไม่ได้เอาไปทำไหนนะ <laughs> ไปไหนนะเดี๋ยวจะซื้อลูกชิ้นแม่ค้านี่แหละครับเดี๋ยวมากินกันต่อในยามดึกนะขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเพลงที่ขอกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เพลงนี้นะ บอกว่าขอรักสาวนครสวรรค์นะครับมีรางวัลมาด้วยนะครับ หนึ่งร้อยบาทโอ้ขอบพระคุณมากครับ ลัดคิวให้เลยฮะ อ่ะกำลังหาเพลงให้อยู่นะครับอีกเพลงหนึ่ง ประกาศจากท่านเจ้าภาพนะครับบอกว่าโชเฟอร์นะครับให้ไปรับ พระคุณเจ้าที่วัดด้วยนะครับ ทั้งสองวัดว่างั้นนะครับนะถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ขอให้ไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
Couldn't get no higher. Your November rain could set the night on fire. Night on fire. But we could only burn so long. Counterfeit emotions only.
อีกเพลงหนึ่งนะครับที่ขอกันมาครับ
มา ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง ว้าว เป็นคนธรรมดาหน้าตาบ่ดีอย่างใครเขาไอ้เป็นคนบ้านนอกมาจากอีสานผู้ไทยก็ตกลาวเพิ่งจบม หกก็ยังบ่ฮู้ประสีประสาอย่างดอกก็อยากสิมีผู้สาวนำเขา จีบสาวก็ยังบอกเก่งแค่เป็นแค่เด็กเลี้ยงควายบอกเคยกิน เค เอฟ ซี พิซซ่าชาบูเคยกินแต่อ้อมบักหอยแกงน้ำไม่ก็ใครมาได้แล้วเธอจะรับได้ไหม รับได้บ่รับได้บ่ เหลือต้นไอ้แน่ผู้สาวไอ้บ่ได้เว้าเล่นเล่น จีบผู้สาวบ่เป็นก็เห็นใจอ้ายแน่ ถึงแม้ว่าอ้ายบ่หล่อหน้าตาไอ้คือหมาวอแต่ถ้าได้รักใครแล้วก็รักจริงต่อไปมาถึงพี่ไม่หล่อ ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอายเตรียมตัวมา ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมันถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลายถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับไอ้ได้ไหมสิให้คุยน้องคอกหนึ่ง สิให้คุยน้องคอกหนึ่งจะให้บัฟฟาโลน้องคอกหนึ่งอะนะจะให้ควายน้องคอกหนึ่งเป็นบอเติร์กเป็นบอเติร์ก สิให้ควายน้องคอกหนึ่งสโล
ធ្វើយ៉ាងណារែងផងយើងណាមើលតាឈឺក៏ឈឺយូរមកហើយអាទៅនេះទៅនោះក៏មិនបាត់តាទៅរួមមុតឯណាទៅនាំមកឃើញលឺទៅរួមមុតមកហើយហើយនេះថ្នាំនៅទេនោះណូយ៉ាប់អុយលីបស្រួយកំបាត់លីបស្រួយកំបាត់យាយវយនៅតអាតោតោអូអឺអូយ៉ាងម៉េចលៀង
ช่วงนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงเพราะว่าทางท่านเจ้าภาพจะมีพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ นะจนกว่าจะเสร็จนะครับ